พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันพฤหัสที่13กุมภาพันธ์ วันนี้ก็เป็นวันที่ใกล้กับวันวาเลนไทน์และก็วันมาฆบูชานะครับนานๆ2วันนี้จะมาบรรจบกันสักทีหลายคนพยายามจะบอกว่า2วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ด้วยกันนะครับก็เป็นวันที่มีความหมายทางด้านศาสนาและก็ด้าน ศรัทธานะครับทางด้านของความเป็นสากลนะครับของตะวันตกและก็ตะวันออกมาพบกัน ก็ถือว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหนึ่งที่หลายคนถือว่าเป็นวันแห่งความหมายในชีวิตนะครับเราก็จะมีความสุขกันเป็นวันวาเลนไทน์ที่เป็นวันหยุดแล้วครับตอนนี้ต้องมี หยุดเพราะว่าเป็นวันมาฆบูชาเนี่ยแหละครับก็คงจะทำให้ชีวิตเราแช่มชื่นขึ้นมาบ้างหลังจากที่ว่าหลายฝ่ายนั้นมีความรู้สึกที่มัน หดหู่นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งบางทีนัยยะของความรักเนี่ยอาจจะทำให้สังคมเรา บังเกิดสิ่งที่ดีงามขึ้นบ้างในหัวใจของแต่ละคนนะครับอันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เราจะเริ่มต้นกันวันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์พายุฤดูหนาวรุนแรงพัดเอาหิมะ ตกหนักนะครับแล้วก็เป็นฝนเยือกแข็ง แล้วก็เป็นไปได้ที่จะก่อปริมาณการสะสมของน้ำแข็งมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับตามรัฐต่างๆทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ก่อความยุ่งเหยิงด้านการสัญจรในตอนเช้านะครับ โรเจอร์ เอ็ดเวิร์ดนักอุตุนิยมวิทยาของศูนย์พยากรณ์อากาศแห่งชาติก็พบว่าพายุลูกนี้ที่กำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับแผ่ขยายขอบเขตจากทางตะวันออกของเท็กซัส ไปถึงแคโรไลนานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไปถึงรัฐต่างๆแถบตอนกลางของแอตแลนติกในช่วง เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ค่ำวันพุธนะครับก็เป็นเรื่องผิดปกติที่มีพายุน้ำแข็งในแถบใต้สุดของฝั่งตะวันออก สภาพอากาศอันเลวร้ายที่ผสมผสานกันระหว่างหิมะและฝนเยือกแข็งนะครับก็ส่งให้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศในมิสซิสซิปปี2ราย และอีก3รายในตอนเหนือของเท็กซัสครับขณะที่เว็บไซต์การติดตามเที่ยวบิน flightaware.com นะครับก็ระบุว่าในตอนเช้าของวันพุธที่12นะครับมีเที่ยวบินสหรัฐถูกยกเลิกถึง 2,700 เที่ยว และอีกหลายร้อยเที่ยวนะครับต้องประสบปัญหาเดินทางช้าครับก็มีการคาดหมายกันว่าจะมีหิมะหนา 0.6 ถึง 2 เซนติเมตรนะครับตกเป็นบริเวณกว้างในจอร์เจียนะครับในนั้นจะรวมถึงแถบนครบาลแอตแลนตานะครับแต่ในบางพื้นที่อาจจะพบเห็นหิมะตกลงมาหนามากกว่า 2.5 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับขณะที่เอ็ดเวิร์ดเตือนว่าถนนสาย Interstate นะครับ20ที่เชื่อมทางตอนกลางทางเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์เจียไปสู่เซาท์แคโรไลนาจะเป็นหนึ่งในถนนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพที่เป็นน้ำแข็งมากที่สุดครับ โดยรวมแล้วนะครับทั่วทั้งภูมิภาคก็คาดหมายว่าจะมีหิมะตกลงมามากกว่าปกติครับด้วยคาดคะเนว่าที่ชาร์ลอตในมลรัฐนอร์ทแคโรไลนาจะมีหิมะตกลงมาเกือบ8นิ้วและ9นิ้วในเมืองสปาร์ทันเบิร์กนะครับของเซาท์แคโรไลนาครับเจ้าหน้าที่รัฐบาลเร่งรัดนะครับในการจัดแผนรับมือกับผลกระทบของพายุลูกนี้นะครับหลังจาก เมื่อ2เดือนก่อนพายุลูกหนึ่งได้ทำถนนหลายสายในพื้นที่แอตแลนตาเป็นอัมพาตไปนะครับและก็นักเรียนมากกว่า 10,000 คนในแอลาบามาต้องค้างคืนที่โรงเรียนนะครับคงจำกันได้ในเหตุการณ์นี้ส่วนสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับเมื่อวานนี้เป็นผลให้โรงเรียนและหน่วยงานราชการหลายร้อยแห่งทางตอนใต้ของประเทศนะครับต้องปิดทำการและก็พบปัญหาไฟฟ้าดับเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะที่จอร์เจียและก็เซาท์แคโรไลนา ขณะที่นักพยากรณ์อากาศก็เตือนว่าคงต้องเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายนี้ต่อไปอีกหลายวันนะครับส่วนเจ้าหน้าที่บอกว่าแม้ได้รับงาน รายงาน อุบัติเหตุบนท้องถนนในหลายจุดแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นสูญเสียชีวิตกันนะครับในตอนนี้อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติครับที่บุกเข้าโจมตีสหรัฐหลายต่อหลายครั้งนะครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องคำนึงแล้วนะครับว่าธรรมชาตินั้นโจมตีเรา ในหลากหลายลักษณะดี ลักษณะนะครับนี่ก็เป็นฝนเยือกแข็งนะครับเราอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่นักก็มาพร้อมๆกับหิมะเนี่ยนะครับก็เป็นภาวะหนึ่งที่มนุษย์เรานะครับต้องรู้สึกเลยนะครับว่า สภาวะแวดล้อมของมนุษย์ปัจจุบัน ในยะของธรรมชาติหรือในมิติของธรรมชาตินั้น มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะถูกลุกรานจากธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับหลังจากที่เรานั้นลุกขึ้นมาทำลาย นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างไม่บรรยะบัญญังกันมากมายเหลือเกินนะครับในช่วงรอบ 40-50 ปีมานี้ครับและตอนนี้เราก็ได้รับผลตอบแทนได้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับจากธรรมชาติที่ตอบแทนเราครับ นี่เป็นมิติทางนามธรรมแต่ว่ามันก็เห็นกันในเชิงรูปธรรมที่ชัดเจนเหลือเกินนะครับก็ต่อไปนี้ก็ต้องดูกันนะครับไม่ใช่ว่าในสังคมแค่ในสหรัฐอเมริกาที่เจอพายุ เจอน้ำท่วมเจอฝนตกเจออะไรต่างๆมากมายนะครับบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเจออะไรที่เป็นวิกฤตแบบนี้ค่อนข้างมากนะครับบ้านเราก็ มีลักษณะที่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นักครับไหนๆพูดถึงบ้านเราครับก็มีประเด็นที่สื่อญี่ปุ่นนะครับ Japan Times ได้รายงานเรื่องของชาวนาที่กำลังโกรธนะครับสต็อกข้าวกองเท่าภูเขาและก็กล่าวหาคอร์รัปชันต่างๆนานานะครับ ต่อโครงการรับจำนำข้าวนะครับว่ากำลังหลอกหลอนรัฐบาล ปัจจุบันนี้ทั้งที่นโยบายนี้เคยผลักดันให้ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับแล้วก็ นายกรักษาการเนี่ยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยครับ ในรายงานได้พาดหัวว่า Rice Buying Misfire Haunt Government of Thailand นะครับสำนักข่าว Japan Times ก็ระบุว่าโครงการอุดหนุนราคาข้าวซึ่งซื้อข้าวจากชาวนาสูงกว่าตลาด 50% นะครับเคยช่วยให้ นายกรัฐมนตรีนั้นก้าวสู่อำนาจในปี 2011 นะครับ 2011 ก็เมื่อ 3 ปีที่แล้วแต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะกลายเป็นปัญหาที่ไร้ทางออกไปซะแล้วครับพวกนักวิจารณ์ก็บอกว่าโครงการนี้เต็มไปด้วยปัญหาคอร์รัปชันนะครับสิ้นเปลืองงบประมาณและก็ฉุดประเทศร่วงจากบัลลังก์ผู้ส่งออกข้าวหมายเลขหนึ่งของโลกขณะที่ตอนนี้ไทยมีสต็อกข้าวตามโกดังมากถึงต่างๆนะครับมากถึง 18 ล้านตันอันนี้คือตกจากบัลลังก์ผู้ส่งออกข้าวหมายเลขหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับก็จะโดนแซงโดยจีนโดยเวียดนามโดยพม่าเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับไทยก็มีสต็อกข้าวตามโกดังต่างๆมากถึง 18 ล้านตันแต่ว่าการจัดการไม่ดีนะครับก็เลยกลายเป็นผลที่ทำให้เราตก อันดับจากผู้ส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งไปนะครับนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ Japan Times นะครับได้บอกต่อไปว่าเวลานี้ชาวนาหลายพันคนเข้ามาชุมนุมในกรุงเทพนะครับและก็เรียกร้องเงินค่าข้าวหลังจากรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการซ้ำเติมแรงกดดันแก่นายกรัฐมนตรีที่ต้องเผชิญกับการประท้วงของฝ่ายต่อต้าน ที่ยืดเยื้อมานานหลายเดือนแล้วครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ Japan Times ก็บอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณกลางเกือบ 22 ล้านดอลลาร์หรือ 712 ล้านบาทนะครับจ่ายเงินคงค้างแก่ชาวนา 3,900 คน ในสัญญาณของข้อจำกัดที่ต้องเผชิญนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับทาง Japan Times ก็ชี้ว่าการจ่ายเงินนี้ต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการเลือกตั้งเสียก่อนนะครับพร้อมอ้างข้อมูลของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับ TDRI คาดหมายว่ารัฐบาลไทยยังเป็นหนี้ชาวนาอยู่ 1 ล้านคนนะครับทั่วประเทศและคิดเป็นเงินกว่า 1.3 แสนล้านบาทนะครับJapan Times ได้รายงานว่ารัฐบาลไทยหวังทวงคืนเงินที่จ่ายให้แก่ชาวนานะครับโดยการกักเก็บสต็อกข้าวเพื่อผลักให้ราคาข้าวในตลาดโลกสูงขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ แผนการนี้นะครับได้ย้อนมาเข้าตัวเองนะครับหลังจากที่ ผู้แข่งนะครับฝ่ายผู้ผลิตคู่แข่งนะครับทั้งอินเดียและเวียดนามเพิ่มการส่งออกอย่างเหนือคาดหมายแล้วครับยังไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะเพิ่มการส่งออกขนาดนี้อินเดียเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ไทยเนี่ยนะครับประสบปัญหาในการหาผู้ซื้อโดยทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็คาดหมายว่าในปีนี้แหละครับประเทศจะส่งออกข้าวได้เพียง 7.5 ล้านตันนะครับลดลงจากปี 2011 นะครับมากกว่า30%ครับ ก็มีการระบุนะครับโดยคุณอมาสยามวรานักวิชาการกิตติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศได้บอกว่าอุตสาหกรรมข้าวทั้งหมดของไทยแตกเป็นเสี่ยงๆนะครับและก็ชื่อเสียงที่เคยมีในตลาดโลกในฐานะผู้ส่งออกข้าวคุณภาพได้หมดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นคำอ้างของ Japan Times ที่อ้างคำพูดของดร.อมาสยามวราครับ หนังสือพิมพ์นะครับของญี่ปุ่นระบุว่ารัฐบาลไทยไม่เคยเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงของยอดการใช้ในโครงการนี้นะครับแต่ทางสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศคาดหมายว่าโครงการขาดทุนปีละ 1.5 แสนล้านนะครับถึง 2 แสนล้าน หรือคิดเป็นราวๆร้อยละ 6 ถึง 8 ของปีงบประมาณครับพรรคเพื่อไทยนะครับปฏิเสธว่ารัฐบาลไม่ได้ถังแตกและก็ปกป้องโครงการนี้ว่าเป็นความพยายามยกระดับคนไทยให้พ้นจากความยากนะครับนั่นเป็นข้ออ้างที่สำคัญแล้วก็เป็นข้ออ้างที่มีชื่อเสียงของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็กล่าวโทษนักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านที่ก่อความยุ่งเหยิงในศึกเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ว่าทำให้รัฐบาลรักษาการของเธอมีอำนาจอย่างจำกัดในการหาทุนนะครับเธอก็บอกว่าเราพยายามแก้ปัญหานี้เท่าที่จะทำได้แต่พวกธนาคารไม่ยอมอนุมัติเงินกู้นะครับสถานะการเงินและการคลังของรัฐบาลยังดีอยู่นะครับนั่นเป็นข้อยืนยันของนายกรัฐมนตรีที่เราได้ยินได้ฟังและก็ตระหนักกันดีนะครับรายงานของ Japan Times นะครับจะปิดท้ายด้วยว่าเมื่อเร็วๆนี้ข้อตกลงขายข้าว1ล้านตันแก่รัฐวิสาหกิจจีนถูกยกเลิกนะครับหลังคณะกรรมการต่อต้านคอร์รัปชันของไทยแจ้งข้อหาทุจริตให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยหลายคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ขณะเดียวกันก็ดำเนินการไต่สวนนะครับนายกรัฐมนตรีฐานละเลยปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบโครงการรับจำนำข้าวนะครับความเคลื่อนไหวที่อาจนำไปสู่ การถอดถอนเธอพ้นจากตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราก็ทราบกันดีในประเทศนะครับแต่นี่เป็นมิติของญี่ปุ่น Japan Times นะครับที่วิเคราะห์เรื่องราวในที่เกิดขึ้นในประเทศของเราก็ถือว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มันตอกย้ำให้เราได้มองเห็นถึง วิกฤตในวิกฤตนะครับกับการจำนำข้าวแล้วก็สถานะและบทบาทที่สำคัญของประเทศเราต่อการส่งออกข้าวเนี่ยนะครับซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีภาวะที่จะต้องอะไรล่ะครับ ต้องมีการมองสิ่งเหล่านี้พอสมควรทีเดียวนะครับไม่ใช่โทษกันไปโทษกันมานี่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่มันจะเกิดขึ้น ในภาวะแบบนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เราต้องมองเรื่อง สำคัญนะครับ เราก็เป็นภาวะที่ มันมีความกระทบต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะสถานะและบทบาทของความประเทศเราครับนี่ก็เป็นส่วนที่สำคัญ ไปที่จีนนะครับมีข่าวหนึ่งที่เรื่องที่ น่าขบคิดสำหรับจีนนะครับประเทศที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกครับแต่ว่ามันมี รายงานของ South China Morning Post นะครับบอกว่าจีนนั้นกำลังขึ้นแท่นประเทศที่มีความเสี่ยงในการทำธุรกิจด้วยมากที่สุดในโลกนะครับเสี่ยง ที่จะทำธุรกิจด้วยมากที่สุดในโลกครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักนะครับโดยปัจจัยหลักมาจาก ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับนี่เป็นการอ้างผลสำรวจของ Alix Partners นะครับที่ปรึกษาทางธุรกิจระหว่างประเทศระบุว่าจีนนั้นกลายเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงนะครับในการร่วมทำธุรกิจด้วยมากที่สุดในโลกครับ ซึ่งบรรดาผู้ประกอบการต่างๆและพยายามจะหลีกเลี่ยงการลงทุนสำคัญนะครับเนื่องจากปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ที่มีทีท่าว่าทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับการสำรวจดังกล่าวนะครับซึ่งรวมจีนเข้าในรายการเป็นครั้งแรกได้สัมภาษณ์นักกฎหมายและผู้บริหารหลายชาตินะครับแล้วก็พบว่า25% ไม่ต้องการทำธุรกิจในจีนครับ และกลุ่มประเทศตะวันออกกลางขณะที่ร้อยละ39นะครับเลี่ยงกลุ่มประเทศในทวีปแอฟริกาครับโดยให้เหตุผลว่าเกรงกลัวปัญหาที่จะเกิดจากการคอร์รัปชันเช่นเดียวกันครับ ความเสี่ยงในจีนเพิ่มสูงขึ้นเพราะปัจจัยต่างๆอาทิการเพ่งเล็งจากกลุ่มนักกฎหมายสหรัฐและอังกฤษนะครับผสมกับภาวะเศรษฐกิจจีนชะลอตัวรวมถึงรัฐบาลจีนมุ่งสนใจการทำธุรกิจภายในประเทศของต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในอาหารยาและเวชภัณฑ์ตลอดจนผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของไมค์ เมอร์ฟี่นะครับหัวหน้าฝ่ายจัดการของ Alix Partners ได้กล่าวเอาไว้ครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับผู้ตอบแทนแบบสำรวจ ผู้ตอบนะครับแบบสำรวจ41%ก็ชี้ว่ากิจกรรมการทุจริตคดโกงในจีนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้โดยภาพรวม15%ไม่สนใจในความหวาดกลัวจากการกระทำผิดฐานคอร์รัปชันนะครับขณะที่30%เลือกหยุดทำธุรกิจร่วมกับหุ้นส่วนทันทีนะครับหากพบแนวโน้มหรือความเป็นไปได้ของการทุจริตครับด้านกลุ่มผู้บริหารในอาเซียน80%ก็กล่าวว่าบริษัทของพวกเขาล้วนพบเจอการทุจริตคอร์รัปชันครับโดย54%ของกลุ่มผู้บริหารนี้ ได้เผยอยู่ว่าการคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็หมายถึงอาเซียนของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามดีที่ไม่พูดถึงไทยครับบ้านเราก็จะหาใช่น้อยไม่นะครับสำหรับการคอร์รัปชันแต่เขาก็บอกว่าการคอร์รัปชันนั้นเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และก็เวียดนามครับ เมอร์ฟี่ได้กล่าวสรุปว่าผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าวิธีการ ติดสินบนและคอร์รัปชันอื่นๆนั้นกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของการทำธุรกิจในอาเซียนไปแล้วครับอันนี้เราจะรวมกันเป็นอาเซียน ในปีหน้าเนี่ยต้องฟังให้ดีครับผลสำรวจแสดงให้เห็นว่าวิธีการ ติดสินบนและคอร์รัปชันอื่นๆกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของการ ทำธุรกิจในอาเซียนไปแล้วครับทั้งนี้ภาพรวมผู้ตอบแบบสำรวจ30%เผยว่าบริษัทของพวกเขามีความเสี่ยงในการทุจริตคอร์รัปชันสูงขึ้นครับขณะที่52%กล่าวว่ามีความเสี่ยงในด้านอื่นๆมากกว่าโดยกลุ่มธุรกิจที่มีความเสี่ยงการคอร์รัปชันมากที่สุดได้แก่อุตสาหกรรมอวกาศนะครับการป้องกันประเทศและการประกันภัยนะครับนี่คือเสี่ยงมากที่สุดนะครับอุตสาหกรรมอวกาศการป้องกันประเทศและการประกันภัยครับนี่เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันมากที่สุดในจีนครับนอกจากนั้นผลสำรวจอีกชิ้นหนึ่งของโครนะครับที่มี ที่ปรึกษาความเสี่ยงในการทำธุรกิจซึ่งมีฐานอยู่ในสหรัฐนะครับได้สอบถามผู้บริหารนานาชาติกว่า901คนนะครับพบว่า80%ครับ80%ทำการทุจริตในจีนระหว่างปี 2555 ถึง 2556 นะครับเพิ่มจาก 69% ของปี 2554 ถึงปี 2555 โดยบริษัทเหล่านี้จะสูญเสียเงินกำไรราว 1.2% ครับไปกับการทุจริตในจีนระหว่างปี 2555 ถึง 2556 ก็คือแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มจากปี 2554 ถึง 2555 ซึ่งอยู่ที่ 0.8% ครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับโคได้ระบุเป็นการสรุปทิ้งท้ายว่าระดับการทุจริต คอร์รัปชันในจีนกำลังเจริญเติบโตขึ้น อย่างน่ากลัวนะครับอันนี้ก็ <coughs> เป็นส่วนที่สำคัญและก็ผลนี่แหละครับทำให้ จีนนะครับตกอันดับนะครับจาก อยู่ลำดับที่ 96 นะครับของประเทศที่น่าลงทุนทำธุรกิจครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าคิดทีเดียวนะครับว่าผลของทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นเหมือน มะเร็งร้ายครับที่ระบาดไปทั่วโลกแหละครับตอนนี้แอฟริกาก็ไม่ได้น่าไว้วางใจนะครับในจีนยิ่งแย่และในอาเซียนเราก็ถูกระบุนะครับในเวียดนามในอินโดนีเซียอะไรอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นจุดที่สำคัญนะครับไหนเราพูดถึงภาวะของมะเร็งนะครับเป็นโรคร้ายที่อาจจะมีข่าวว่าตอนนี้เป็นมะเร็งแล้วอาจจะไม่ตายแล้วนะครับมียารักษาอะไรต่างๆแต่ว่าจีนนะครับที่จีนเนี่ยกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคมะเร็งขั้นรุนแรงนะครับหลังองค์การอนามัยโลกเผยว่าจีนนี่คว้าแชมป์ชาติที่มีผู้ป่วยและตายจากมะเร็งตับนะครับระบบทางเดินอาหารกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ปอดรายใหม่มากที่สุดในโลกครับ เป็นภาวะที่น่าคิดทีเดียวนะครับว่ารายงานสถานการณ์โรคมะเร็งนะครับมะเร็งของโลกขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับฉบับล่าสุด บรรดาประเทศกำลังพัฒนาในทวีปแอฟริกาเอเชียและอเมริกากลางและใต้นะครับกำลังประสบภัยพิบัติเลวร้ายจากโรคมะเร็งนะครับซึ่งภาพรวมในปี 2555 ก็พบผู้ป่วยรายใหม่ 14 ล้านคนครับและมีผู้เสียชีวิต 8.2 ล้านรายนะครับโดยในจำนวนดังกล่าวจีนครองสัดส่วนผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ 3.07 ล้านคนนะครับหรือร้อยละ 21.8 และผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 2.2 ล้านคนหรือร้อยละ 26.9 นะครับ ทว่าสถาบันโรคมะเร็งแห่งชาตินะครับ The National Cancer Registration Center ของจีนนะครับกลับประเมินตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ในประเทศไว้ที่ 3.5 ล้านคนครับ 3.5 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่ 2.5 ล้านรายในปี 2555 ซึ่งสูงกว่าข้อมูลของ WHO เล็กน้อยสูงกว่าอีกนะครับในจีนประเมินกันออกมา อย่างไรก็ตามครับจีนยังคงไม่ใช่ประเทศที่มีผู้ป่วยสะสมสูงที่สุดของปี 2555 นะครับโดยองค์การอนามัยโลกก็เผย 5 ลำดับแรกที่มีผู้ป่วยมะเร็งมากที่สุดนะครับได้แก่เดนมาร์กนะครับเดนมาร์กนี่เป็นเมืองที่ อยู่อาศัยกันสบายๆนะครับแต่ว่ากลับมีผู้ป่วยมะเร็งค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มาฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสออสเตรเลียนะครับ เบลเยียมและก็นอร์เวย์สังเกตนะครับประเทศเหล่านี้เป็นประเทศที่มี สุขภาวะที่ดีนะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่ามีการดำรงอยู่ที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีมีสภาพแวดล้อมในการอยู่อาศัยที่ดีแต่กลับกลายเป็นมะเร็งเยอะนะครับรวมทั้งไม่ใช่ชาติที่มีผู้ป่วยเสียชีวิตมากที่สุดโดย5อันดับแรกกลับเป็นมองโกเลียครับที่ไม่ป่วยนะครับแล้วก็ฮังการีครับฮังการีอาร์เมเนียนะครับเซอร์เบียและก็อุรุกวัยครับ5ประเทศนี้ครับเป็นผู้ป่วยที่ <coughs> ไม่ใช่ชาติที่มีผู้ป่วยเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ รายงานที่ชี้อีกว่าการวิเคราะห์ตรวจโรคที่ไม่มีคุณภาพและระบบการรักษาพยาบาลที่มีขีดจำกัดนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ ยอดผู้ป่วยและเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยปัจจุบันมะเร็งปอดนะครับเป็นโรคที่มีผู้ป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดในโลกครับแล้วก็คาดว่ามีเหยื่อรายใหม่กว่า 1.8 ล้านคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตกว่า 1.59 ล้านรายจากมะเร็งชนิดนี้ในปี 2555 ครับคือมากกว่า1ใน3ของผู้ป่วยมะเร็งปอดในจีนครับ ศาสตราจารย์ชื่อซิวอีนะครับชื่อซิวอีนะครับหัวหน้า ศูนย์รักษาโรคมะเร็งปอดในมหาวิทยาลัยการแพทย์ในกรุงปักกิ่งก็กล่าวว่าปัจจัยหลักที่ทำให้ประชาชนเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอดมากขึ้นก็คือการสูบบุหรี่นะครับ มลพิษทางอากาศและสารเคมีก่อมะเร็งต่างๆครับแต่นอกจากนั้นรายงานเสริมว่าปี 2555 นะครับจีนมีผู้ป่วยมะเร็งตับและมะเร็งในระบบทางเดินอาหารรายใหม่ราว 50% นะครับโดยพบผู้เสียชีวิตจากมะเร็งทั้ง2ชนิด 51% และ 49% ตามลำดับครับขณะเดียวกันก็พบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากมะเร็งกระเพาะอาหารรายใหม่มากกว่า 40% นะครับศาสตราจารย์ชื่อก็ระบุว่ามะเร็งตับมะเร็งทางเดินอาหารและมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นมะเร็งอีกกลุ่มที่แพร่หลายมากที่สุดในจีนนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับโรคมะเร็งของสาธารณะนะครับโดยเฉพาะความเชื่อที่ว่ามะเร็งเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือความหวาดกลัวได้กีดกันผู้คนออกจากการพูดคุยและรับฟังข้อมูลที่ถูกต้องครับแล้วก็ยังผลให้เกิดการขาดความรู้ความเข้าใจนะครับจนนำไปสู่ความล้มเหลวในการป้องกันรักษาโรคเบื้องต้นนะครับทั้งนี้รายงานฉบับเดิมส่งสัญญาณเตือนประเทศต่างๆให้ดำเนินมาตรการนะครับในการป้องกันโรคอย่างมีประสิทธิภาพหลังประเมินว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ทั่วโลกนะครับจะยังเพิ่มขึ้นตามปริมาณและอายุของประชากรโลกครับโดยคาดว่าผู้ป่วยรายใหม่จะพุ่งสูงขึ้น 57% หรือราว 22 ล้านคนนะครับภายใน 2 ทศวรรษและดันยอดผู้เสียชีวิตไปอยู่ที่ 13 ล้านคนต่อปีนะครับนี่คือสถานการณ์มะเร็งนะครับแล้วก็พุ่งไปที่จีนครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญหลายคนก็บอกว่าจีนเนี่ยก็รับประทานอะไรกันแต่ของปลอมนะครับของที่ไม่มีคุณภาพ น้ำมันพืชมือสองนะครับแล้วก็มีหมอกพิษเนี่ยหมอกพิษนี่จริงนะครับมันคลุมประเทศต่างๆไปเมืองต่างๆของจีนเนี่ยไปทั่วไปหมดนะครับถ้าไปจีนเนี่ยเข้าปักกิ่งไปซีอาน พวกนี้เป็นเมืองอุตสาหกรรมนั้นนะครับมันก็ทำให้เกิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นอย่างนี้แหละครับมันเป็นต้นเหตุของการเป็นมะเร็งได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลายๆส่วนนะครับแต่หลายๆมิติก็ยังย้อนแย้งว่าอย่าไปเชื่อแนวคิดของญี่ปุ่นนะครับหรือของต่างประเทศหรืออะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะโลกของตะวันตก อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้อะไรนะครับที่ทำให้ มีประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการทำลายทางเอเชียเราเป็นส่วนใหญ่ก็คิดกันอย่างนั้นก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ที่ ต้องมาขบคิดกันนะครับในมิติของความเชื่อศรัทธานะครับในสิ่งที่ปรากฏแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ยังมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะครับยังถือว่าเป็นการโจมตีกันนะครับในทุกส่วนนะครับปัจจุบันนี้ระหว่างตะวันตกตะวันออกโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็มองว่าต่างชาติพยายามจะทำลายหรืออะไรต่างๆแบบนี้ครับ เรามาพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างครับวันนี้นะครับไหนๆก็จะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วแต่จะพูดถึงความรักยิ่งใหญ่ของหมาฮาชินะครับหรือฮาชิต้นแบบของความรักของเพื่อนสี่ขานะครับซึ่งเป็นหนังไปแล้วริชาร์ดเกียร์แสดงนะครับและหลายคนไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องไปถ่ายรูปกับฮาชินะครับพอถึงวันวาเลนไทน์นะครับหลายคนอาจจะนึกถึงเฉพาะความรักของชายหญิงหนุ่มสาวนะครับในความเป็นมนุษย์แต่แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับความรักก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักระหว่างชายหญิงความรักของครอบครัวความรักและมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนะครับส่วนความรักของคนกับสัตว์เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะกับสุนัขหรือ ที่เรารู้จักกันนะครับเรียกกันว่าหมาในบ้านเรานะครับที่นับว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์นะครับเราเชื่อกันอย่างนั้นแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับตัวอย่างความรักของคนกับหมาที่แสดงให้เห็นเป็นความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับระหว่างปีพ.ศ. 2466 ถึง 2478 ครับเมื่อลูกหมาน้อยพันธุ์อากิตะนะครับซึ่งเกิดที่เมือง โอดาเตะจังหวัดอากิตะนะครับถูกส่งมาที่โตเกียวตามความต้องการของศาสตราจารย์ ฮิเดซบุโระ อูเอโนะนะครับอาจารย์ประจำคณะเกษตรแห่งมหาวิทยาลัยอิมพีเรียลปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับเมื่อก่อนนี้เรียกว่ามหาวิทยาลัยอิมพีเรียลครับ ศาสตราจารย์อูเอโนะนั้นตั้งชื่อให้หมาน้อยตัวนี้ว่าฮาจิโกะนะครับหรือฮาจิซึ่งหมายถึงเลข8นะครับอันเป็นเลขมงคลของชาวญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ก็เลี้ยงและก็ดูแลฮาจิเป็นอย่างดีนะครับด้วยความรักความภูมิใจของฮาจิเป็นหมาพันธุ์อากิตะสายพันธุ์แท้นะครับที่หายาก ฮาจิเองก็รักเจ้านายของมันมากเช่นเดียวกันนะครับทุกเช้าเมื่อศาสตราจารย์อูเอโนะเดินเท้าจากบ้านเพื่อมายังสถานีรถไฟ ชิบูยะนะครับเพื่อนั่งรถไฟไปยังมหาวิทยาลัยนะครับเจ้าฮาชิก็จะเดินตามมาส่งที่สถานีทุกวันทุกวันนะครับส่วนในตอนเย็นครับเวลาบ่าย 3 โมงมันก็จะเดินมารอรับเจ้านายกลับบ้านนะครับแม้ฮาชินะครับจะไม่มีนาฬิกาแต่มันก็รู้ด้วยสัญชาตญาณของมันนะครับของสัตว์อันน่ามหัศจรรย์ที่เราก็ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยนะครับแต่มันรู้ด้วยสัญชาตญาณแล้วก็ไม่เคยมาที่สถานีผิดเวลาเลยครับผู้คนรอบๆสถานีรถไฟชิบูยะต่างก็รู้จักและก็ชื่นชมความน่ารักแสนรู้ของฮาจินะครับแล้วก็เห็นมันมานั่งรอเจ้านายจนเป็นภาพชีวิตที่ชินตานะครับฮาจิทำกิจกรรมนะครับกิจวัตรประจำวันของมันอยู่อย่างนั้นเป็นประจำก่อนที่มันจะไม่มีโอกาสได้เจอเจ้านายของมันอีกเลยนะครับในปี 2468 นะครับเช้าวันนั้นฮาจิเดินไปส่งเจ้านายที่สถานีรถไฟตามปกติครับแต่วันนั้นศาสตราจารย์ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ด้วยอาการเส้นโลหิตในสมองแตกนะครับขณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยฮาจิก็ไม่รู้ว่าเจ้านายของมันได้จากไปแล้วนะครับยังไม่มีวันกลับแต่เมื่อถึงเวลาจึงมานั่งรอรับเจ้านายกลับบ้านนะครับที่สถานีรถไฟอย่างเคยแต่ไม่ว่าจะรอนานเท่าไหร่ครับเจ้านายก็ไม่มีวันกลับมาหามันอีกแล้วครับแต่หมานี่ไม่เหมือนคนนะครับมันไม่รับรู้ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรครับไม่สนใจว่าใครจะไล่ให้มันกลับบ้านนะครับทุกวันฮาจิยังคงมานั่งรอเจ้านายที่เดิม เวลาเดิมเหมือนอย่างที่มันเคยทำนะครับทุกๆวัน ท่ามกลางสายตาของคนบริเวณสถานีรถไฟ ที่มามองมาอย่างเศร้าใจแทนนะครับและฮาจิก็ทำอย่างนี้ทุกวันติดต่อกันเป็นเวลาถึงกว่า10 ปีนะครับแม้จะไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของเจ้านายแต่มันก็ยังคงรอคอยด้วยใจที่ซื่อตรงนะครับในความรักและภักดีตลอดมาจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตฮาจิครับปี 2478 นะครับฮาจิก็จากไปอย่างสงบมันนอนอยู่หน้าสถานีรถไฟชิบูยะนะครับที่เดิมที่มันเคยรอเจ้านายตลอดมาและก็ตลอดไปนะครับเรื่องราวของฮาจินี่ปรากฏตามหน้าหนังสือพิมพ์ชื่อดังฉบับต่างๆของญี่ปุ่นก็ทำให้ชื่อของมันเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศครับฮาจิก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของความจงรักภักดีและความรักความกตัญญูที่ผู้ใหญ่จะสอนให้แก่เด็กๆชาวญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับอีกทั้งความรักและซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของมันก็ทำให้มีผู้ประทับใจจนสร้างรูปหล่อทองแดงของฮาจิแล้วก็นำไปตั้งไว้บริเวณหน้าสถานีรถไฟชิบูยะนะครับแต่ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นต้องใช้เหล็กและโลหะจำนวนมากครับจนต้องนำรูปหล่อของฮาจิไปหลอมใช้นะครับแต่หลังจากนั้นในปี 2490 ก็ได้มีการสร้างรูปหล่อนี้ขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็นำมาตั้งไว้ที่เดิมนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีการสร้างรูปปั้นฮาจิไว้ที่หน้าสถานีรถไฟ โอดาเตะนะครับในจังหวัดอาคิตะบ้านเกิดของมันอีกด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับในยุคต่อมาเรื่องราวของฮาจิได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นในปี 2530 นะครับโดยมีชื่อภาพยนตร์ภาษาอังกฤษว่าฮาชิโกะโมโนกาตารินะครับถ่ายทอดเรื่องราวที่ทำให้ผู้ชมได้ซาบซึ้งกับความรักของฮาจิและเจ้านายนะครับในปีนั้นภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุดในปีญี่ปุ่นนะครับและเมื่อปี 2552 เรื่องราวของฮาจิก็ถูกนำมาถ่ายทอดอีกครั้งในรูปแบบของภาพยนตร์เวอร์ชันอเมริกาในเรื่องฮาจิ ที่มีการดัดแปลงให้เรื่องราวไปเกิดขึ้นในเมืองหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้คนรักหมาทั่วโลกต้องน้ำตาไหลอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นการแสดงของริชาร์ดเกียร์ครับนี่คือความงดงามของชีวิตครับและความงดงามของโลกแห่งชีวิตเราครับผ่านมิติของสุนัขฮาจินะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้เราคงมีความสุขกันกับวันแห่งความรักแล้วก็มีหัวใจที่งดงามที่จะมอบให้แก่กันและกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการพบกับผมได้ใหม่ในวันจันทร์นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก